สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม 4offun
มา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 คุณมอสมาแล้วแล้วแล้ว
มาเร็วว่าคุณแจ๊ด
มาเล่นไงคุณมอสเย่เย่
พอแล้วคุณดูรำคาญ
อ่า
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่เรามารีวิวการ์ดที่ทุกคนคิดถึงอีกแล้ว
กับการรีวิวแบทแมนการ์ดและทีมไททันการ์ด
โอ้โห
บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคา 49 บาท เด็กพร้อมเล่น 1 กล่องเริ่มเล่นได้เลย บอกเลยว่ากล่องเนี่ยราคา 49 บาท
โอ้โห
เข้าไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นเจอแบบนี้นะให้คิดละคอวย
อ่า อ่า เอ
คิดวิเคราะห์แยกแยะว่าควรจะซื้อดีหรือเปล่าราคา
โอ อ่า
49 บาท แต่ว่าเราเนี่ยได้ซื้อมาแล้วว่ะเราตอนนั้นเนี่ยโฟมล้างหน้ากับยาสีฟันหมดว่ะเอาตังค์เนี่ยไปซื้อนี่มาว่ะ
เออ โอ้โห
แกะกันเลยดีกว่า เริ่มต้นด้วยการ์ดแบทแมน แล้วนี่คือคู่มือการเล่น โอ้โหการเล่น แล้วก็นี่กระดานการ์ด
อ่า
ว่าเล่นยังไงอะไรแบบนี้ แต่ว่า
เออ
เราเนี่ยจะ ไม่เล่นให้ทุกคนดูอ่ะ ให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อและไปเล่นเอาเองอ่ะเรามาดูการ์ดแต่ละใบกันเลยดีกว่า เริ่มต้นด้วยแบทแมนเป็นฮีโร่ฝั่ง DC ที่ยอดฮิตมากๆ
โอเค
ผมเนี่ยติดตามตั้งแต่ปี 1943 ว่ะบอกแล้วผมเนี่ยเกิดปี 1901 นี่ก็ 118 ปีแล้ว
โอเค
แต่คุณแจ๊คเนี่ยครบ100 วันแล้ว
ก็เผากันแล้ว ก็ทำบุญหาผมด้วยแล้วกัน
แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่มีสีแล้ว
อ่า
แบทแมน and โรบินโอ้โห
โอ้โห ให้ตายเถอะโรบิน
โอ้ยเก่ามาก นี่แคทวูแมน เดอะโจ๊กเกอร์โอ้โห
โอเค
ไอตัวนี้ตัวแบบว่าตัวร้ายประจำซีรีส์แบทแมนที่เป็นคู่หูคู่กัดกับแบทแมนมานานแสนนานเหลือเกิน คือที่2แบทแมนขอความช่วยเหลือแบทแมน
ครับผมแบทซิกแนล
อันนี้ฮัก
คิลเลอร์ค็อกคุณว่า
คือพ่อปู่
โอ้โห
เดี๋ยวให้คุณแจ๊คเนี่ยพูดภาษาเทศฟังหน่อย
โอเคฮะ
อ่ะพูดมาหน่อย
เออเมียโซสกุรายายา
มนุษย์ต้นไม้
โอเคฮะ
อันนี้แคทวูแมนในร่างนมโต
ครับผมอันนี้ร่างใหม่ที่ไม่มีโซ่แส้กุญแจมือมีกรงเล็บ
กรงเล็บแล้วก็มาข่วนหน้า อันนี้คือ Two Face อีกร่างหนึ่ง
อันนี้คือแบบว่ากำลังเบ่งซูเปอร์ไซย่า
โอ้โหอ่ะ The Titan Boy
โอเค
และในกล่องนี้จะแถมการ์ดมาด้วย
ก็เหมือนเดิมว่ามีการ์ดไอ้ระยิบระยับใบเดียวเหมือนเดิมอันนี้ไซบอก
ใส่บอก
ครับผมคุณพวกนี้เลยฮะบิสบอย
บอก ใช่ใช่แต่ว่าการ์ดนี่สวย
ใช่ใช่
ดูหลังการ์ดซะก่อนนี่
โอ้โห
ไททัน
ไททันโอเค
อันนี้สกัด
มึงไปเอาวีมาสกัด
<laughs> ลาเว่น
<laughs> ครับผม แต่คุณมอสนี่ไอเวน ใช่ใช่
บัสบอย
โอเค มึงเรื่องของมึงอะ
<laughs> โรบิน ให้ตายเถอะโรบินแล้วแบทแมนไปไหนล่ะ
โอเคแบทแมนเนี่ยไม่มีแล้วในนี้เนี่ยโรบินจะเป็นผู้นำเป็นพระเอก
อ๋อในเรื่องแบทแมน
ครับผมอันนี้สตาร์ไฟ
โอ้โห
ครับผม
บอกเลยว่าการ์ดนี่กลิ่นหอมมาก
คุณมอสเนี่ยเอาไปดมมาแล้ว
ใช่ใช่ผมเอาไปดมแทนกาวเลย นี่ราเวทอีกแล้ว
โอเค จะเป็น
แล้วการ์ดนี่กระดาษหนาหนาจังหนาเลยนะไอ้นะโอ้โหนี่
เออ
Starfire
เออใช่
โอเคหมดจบแล้ว
นะหมดละ จบละ
ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวแบทแมนเกมการ์ดและไททันเกมการ์ด
โอ้โห
เป็นยังไงครับผมคุณแจ๊ดลง
คนก็อาจจะชื่นชอบนะโดยเฉพาะในมีการ์ดแถมสวยๆนี้อันหนึ่ง
โอ้มีเงาริบระยับโอ้โหแม่เจ้าบอกเลยว่าราคาเนี่ย49 บาทเท่านั้น
เท่านั้นเลยอ่ะ
อีกบาทเดียวก็จะ50 บาทแล้ว
โอ้โห ถือว่าแพงมาก
ถ้าเป็นการ์ดของแท้เนี่ยจะราคาเป็นหมื่นว่ะ
โอ้โห
แต่นี่ราคา49 บาทแม่เจ้าแล้วก็หาจับจองได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าสั่งซื้อที่เว็บ
จับ
Kit and Kit
โอ้โห
บอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยดีทุกอย่างยกเว้นการส่งที่ดี
โอเค
ส่งวันนี้ได้รับเดือนหน้าว่ะ
โอ้โห อันนั้นส่งทางเรือหรือว่าอะไร
<laughs> เราเล่นโอเค
โอเค โอเคแล้วถ้าคุณชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบก็กด dislike กันไป
กดสแปมกันไปกดด่ากันไปว่า รีวิวอย่างนี้
เออ
รีวิวทำไม
โอเค
มันไปรีวิว DX ดีกว่า
โอเคฮะเดี๋ยว DX เนี่ยเดี๋ยวมีมาแน่นอน
มีไหมเนาะแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า49 บาทเท่านั้น
โอเคฮะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Studio ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงเห็นแชทมันเด้งขึ้นมาแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบล่ะ
เพราะว่าผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะตอบอะไร วันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่ไปเท่านี้บ๊ายบายผมเย้
บ๊ายบายครับผม